โอ้ย พอเหอะ
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูป
ไม่รักเธอ โอ้ ยาวมาก นิสัยของจริงด้วยโอเค
โอเค
โอ้ย เพลีย
หนึ่งสองสาม อีกรูปจ้ะหนึ่งสองสาม โอเคครับขอบคุณครับ
หก เอ หก เอ เอาทำไมฉันต้องอุ้มทำไมฉันต้องดึงเธอ เฮ้ยเอาวันนี้มาหน่อยเอาถุงถุงไม่นั่นมาน่ะ